เพราะว่าคุณแม่แต่ละคนก็จะมีการรับรู้อาการของลูกต่างกัน บางคนเด็กไอนิดหน่อยบอกหอบแล้ว ในขณะที่บางคนบอกไอจะตายแล้วอะยังบอกว่าลูกหายใจเร็วนิดหน่อย โอ้พอเวลาไปหาข้อมูลออนไลน์ปุ๊บนะไปจบที่แบบการแพ้อาหารผ่านนมแม่ทำไงดีอะกังวลงดสิ ถ้ามาโรงพยาบาลทีก็หนักเลย เช่น หยอดน้ำในเด็กต่ำกว่า 6 เดือน ซึ่งไตยังทำงานไม่ดี ก็อาจจะทำให้น้ำเกิน เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ เกลือแร่ในเลือดผิดปกติ สมองบวมซึมชักได้ อันนี้อันตราย เยอะเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ มันทำให้เข้าถึงข้อมูลได้เยอะ แล้วก็จริงๆเข้าถึงหมอได้เยอะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีคุณพ่อคุณแม่จำนวนมากเลยไม่ใช่น้อยนะ ที่พยายามจะปรึกษาเรื่องของอาการของลูกผ่านทางระบบออนไลน์ ทีนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงแบ่งเป็น2อย่างนะ ก็คือการปรึกษาระบบออนไลน์เนี่ยปัจจุบันมันมีระบบของ telemedicine คือระบบพบแพทย์ออนไลน์จริงๆ อันเนี้ยเราเจอกันตัวต่อตัวซักประวัตินะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตรวจร่างกาย แต่หากอาการเยอะอย่างไรก็ตาม หรือมีอาการที่ไม่ตรงไปตรงมา telemedicine ยังทดแทนการพบแพทย์เพื่อซักประวัติตรวจร่างกายตรงๆไม่ได้ นั่นคือระบบ telemedicine ที่เขาออกแบบมาเพื่อการดูแลรักษาทางไกลผ่านระบบออนไลน์โดยเฉพาะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเพจของคุณหมอต่างๆ จะเห็นว่าเพจหลายเพจมากเลยนะครับที่มีคุณหมอเป็นคนทำก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ถามมาอย่างเพจเลี้ยงลูกตามใจหมอของหมอเนี่ยก็มีเยอะเลยบางคนส่งรูปอึมาแบบเป็น10รูปเลยนะหรือส่งรูปผิวหนังมาเยอะมาก หรือพยายามจะเล่าประวัติให้หมอฟัง ซึ่งอันนี้เนี่ยเราดูเฉพาะการเขียนอย่างเดียวเนี่ยเราบอกไม่ได้เลยนะ เพราะว่า คุณแม่แต่ละคนก็จะมีการรับรู้อาการของลูกต่างกัน บางคนเด็กไอนิดหน่อยบอกหอบแล้ว <laughs> ในขณะที่บางคนบอกไอจะตายแล้วอะยังบอกว่าลูกหายใจเร็วนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการรับรู้เองเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยปกติหมอจะมีข้อความอัตโนมัติอยู่แล้วบอกว่าจริงๆเนี่ยการถามอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดผลเสียกับลูกได้ ถ้าไม่แน่ใจ ช่วยพาไปสถานพยาบาลใกล้บ้านจะดีที่สุด โอ้สำหรับหมอเยอะครับ อันที่เจอบ่อยๆนะก็จะเป็นเด็กเล็กครับ เพราะว่าเด็กเล็กเองเนี่ยมันมีข้อมูลเยอะมากเลยในโลกออนไลน์ ซึ่งแต่ละคนก็หลากหลายมากเลย แต่ละคนมีระดับการรับรู้ แล้วก็ระดับความกังวลของคุณแม่ต่างกัน บางคนเจอผดร้อนสักปื้นหนึ่งตรงคอแหมเหงื่อออกนิดนึงมันก็มีผดร้อนขึ้นได้เนาะโอ้พอเวลาไปหาข้อมูลออนไลน์ปุ๊บนะไปจบที่แบบการแพ้อาหารผ่านนมแม่ทำไงดีอะกังวลงดสิคุณแม่ก็งดอาหารกลุ่มเสี่ยงลูกก็ต้องเลี่ยงอาหารกลุ่มเสี่ยงกว่าจะเจอกันจริงๆเนี่ยนมแม่คุณภาพอาจจะลดลงก็ได้ละเพราะว่าคุณแม่เนี่ยกินอาหารอาจจะไม่ครบ5หมู่ต้องจำกัดอาหารที่ จำเป็นเยอะๆซึ่งคำว่ากลุ่มเสี่ยงเองจริงๆตามความหมายทางการแพทย์เนี่ยมันคืออาหารที่แพ้บ่อยแต่ไม่ได้หมายว่าทุกคนต้องแพ้เนาะและผื่นส่วนใหญ่ไม่ใช่ผื่นแพ้อาหารนะและคำตอบที่หมอมักจะตอบเสมอเวลาตรวจร่างกายและซักประวัติเรียบร้อยแล้วก็คือลูกปกติดีแล้วพอลูกปกติดีคุณแม่ก็อาจจะสบายใจมากขึ้นนี่คือคุณแม่ที่พามาแต่ถ้าคุณแม่ที่ไม่ได้พาลูกมาตรวจที่โรงพยาบาลความกังวลก็จะเยอะขึ้นเช่นงดอาหารกลุ่มเสี่ยงก็แล้ว ไอ้ผื่นผดก็ยังขึ้นอยู่ตายแล้วลูกจะเป็นอะไรต่อไปหรือเปล่าก็เริ่มไป search หาข้อมูลมากขึ้นนะบางคนก็ไปจบที่โรคยากๆเช่นคาวาซากิ ไปจบที่อะไรหลายๆอย่างที่มันดูแบบหลุดโลกไปเลยบางคนไปเจอแบบติดเชื้อรุนแรงใกล้ตายซึ่งเด็กก็ยิ้มหวานไม่มีไข้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับก็เจอบ่อยโรคฮิตอีกอันหนึ่งแพ้อาหารผ่านนมแม่กันบ้างละสุดท้ายก็จบที่เดิมก็คือกังวลหนักงดอาหารกลุ่มเสี่ยงลูกก็ต้องงดมีอีกเยอะแยะบางคนเนี่ยแย่กว่านั้นคือไปซื้อยาฆ่าเชื้อให้ลูกกินเองซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้จำเป็นและอาจจะเกิดอันตรายด้วยก็ได้ยังมีอาการอีก108,000อย่างแหละที่ไป search ในระบบออนไลน์แล้วมันน่ากลัวแต่จริงๆแล้ว มันคืออาการปกติที่เจอได้ในเด็กทั่วๆไปนั่นเอง ส่วนใหญ่ไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นแต่ถ้าอันตรายเยอะๆเนี่ยมักจะลงข่าวเช่นดัดขาดึงดั้งบางคนจะเห็นข่าวเนาะดัดขาจนขาหักหรือมีวิธีการดัดขาแปลกๆเช่นเอาผ้ามาพันมัดเป็นมัมมี่เลยอะตอนช่วงลูกหลับอันนี้จริงๆถ้าไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มีอาการอะไรเยอะถึงขั้นต้องมาหาหมอหรือบางคนดึงดั้งจนแบบบวมก็เคยเจอเนื่องจากเขาก็บอกมันก็บวมอย่างนี้แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมาโรงพยาบาลแต่ถ้าหนักจริงๆก็จะนั่นเลยออกข่าวเลยอีกอันนึงที่อาจจะเป็นอันตรายถ้ามาโรงพยาบาลทีก็หนักเลยเช่นหยอดน้ำในเด็กต่ำกว่า6เดือนซึ่งไตยังทำงานไม่ดีนะ ก็อาจจะทำให้น้ำเกินเกิดภาวะน้ำเป็นพิษเกลือแร่ในเลือดผิดปกติสมองบวมซึมชักได้อันนี้อันตรายอีกเรื่องคือการกินกล้วยในเด็กเล็กเนี่ยคือถ้ากินในเด็กสักแบบ 5-6 เดือนเราจะไม่ว่าเพราะว่าลำไส้มันพร้อมแต่มันจะมีความเชื่อบางพื้นถิ่นที่บอกว่ากินกล้วย3วันกลับบ้านไปป้อนกล้วยไปเลยแล้วก็จะใช้ประโยชน์ว่า ฉันก็เลี้ยงแกมาอย่างเงี้ยแกก็ยังโตมาได้ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่แหละว่าคุณเป็นคนที่โชคดีครับที่รอดชีวิตมาได้ เพราะการกินกล้วยเร็วหรือกินอาหารอื่นที่ไม่ใช่นมเร็วเกินไปข้อมูลชัดเจนว่าถ้าเร็วกว่าอายุ17สัปดาห์ อาจจะทำให้เกิดลำไส้อุดตันอาจจะทำให้เกิดลำไส้อักเสบติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ได้และนั่นแหละ มันก็จะนำมาสู่การเกิดลำไส้เน่าลำไส้แตกแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ซึ่งข่าวก็มีอยู่ทุกปีเลยอะความเชื่อบางอย่างทำแล้วสบายใจแต่ไม่ขัดกับการแพทย์ปัจจุบันทำเลยไม่ว่ากันจะนิดหน่อยไม่เป็นไรนวดขาหน่อยดึงดั้งหน่อย ไม่เป็นไรทำเลยแต่ถ้าความเชื่ออะไรที่มันขัดชัดเจนป้อนน้ำเด็กเล็กกินกล้วยในเด็กเล็กนะอันเนี้ยอย่าทำดีกว่าเพราะสุดท้ายผลเสียก็คือไปตกกับคนที่ขัดขืนอะไรไม่ได้เลยเนาะก็คือลูกนั่นเองลูกหรือหลานนั่นเองครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเลี้ยงลูกให้ไกลโรคหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือใช้คำว่ากึ่งวิชาการก็จะเป็นหนังสือที่เข้าใจง่ายนะครับแต่อยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ถูกต้องที่หมอเด็กอยากจะสื่อให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจในเรื่องของสุขภาพและการดูแลลูกเมื่อลูกเป็นโรคโดยเฉพาะโรคติดเชื้อเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นที่สำคัญคือเราจะสามารถป้องกันไม่ให้ลูกเนี่ยป่วยบ่อยได้ด้วยนะครับในนี้ก็จะเขียนเกี่ยวข้องกับอาการที่พบบ่อยดูแลรักษาเบื้องต้นอย่างไรและเมื่อไหร่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของยาครับซึ่งเป็นยาสามัญประจำบ้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาลดไข้ยา ขับเสมหะยาลดน้ำมูกนะมันมีข้อบ่งชี้บ่งใช้อย่างไรใช้แล้วต้องระมัดระวังอะไรและสุดท้ายครับก็คือเคล็ดลับในการสร้างให้ลูกเติบโตไปอย่างแข็งแรงดูแลสุขภาพลูกอย่างไรรวมถึงจะมีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะว่าฝุ่น PM 2.5 ที่มันจะมาในทุกปีเนี่ยเราในฐานะคุณพ่อคุณแม่จะต้อง ปกป้องลูกอย่างไรจากมลพิษเหล่านี้นะครับหนังสือเล่มนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อไปเป็นคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกอีกเล่มหนึ่งนอกจากสมุดสุขภาพแม่และเด็กหรือสมุดสีชมพูของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจะทำให้เราเข้าใจลูกเข้าใจโลกและเลี้ยงลูกให้ไกลโรคได้อย่างดีนะครับ